สวัสดีครับพี่น้อง ไม่ได้ลงคลิปนานนะฮะ วันนี้ก็ พาพี่น้องมาชม หรือว่ารีวิวแบบบ้านๆนะครับ ผมรถตัวเองนะฮะ อาจจะยังไม่ใช่รถของตัวเองมั้ง ยังผ่อนอยู่นะครับ พามาดูตัวนี้ฮะ Revo นะครับ สี่ประตูยกสูง Prerunner นะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ มิดนะฮะ ตัวกลางนะครับ รุ่นนี้จะมีสามนะครับ มีตัวเริ่มต้น มีตัวกลางแล้วก็ตัวท็อปนะครับ นี่เลย อายุรถคันนี้ออกมาเมื่อวัน ได้ประมาณเท่าไหร่ละ เจ็ด แปด เก้าวันครับ ได้เก้าวันก็ยังไม่ได้ป้ายขาวป้ายขาวป้ายดำนะครับ ให้ดู มุมนี้หน้าตรงก่อนนะ เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัว ปรับปรุงนะครับ เป็นตัว minor change นะเขาเรียก อืม เดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อน สีดำเขาบอกว่ามันจะเก่าง่ายหรือเปล่า <laughs> พาดูรอบๆ ครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละเนาะ รอบคันนะครับ ดูมุมนี้บ้าง นี่ ครับ ตัวหน้านี่ก็จะ กระจังหน้านี่ก็จะเป็น เปลี่ยนใหม่จากรุ่นปี สิบเก้ายี่สิบนะนะฮะ พามาดูใกล้ๆ สิ่งที่เห็นแตกต่างก็คือ มีไฟนะครับ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะฮะ มีไฟ Daylight Time Daylight นะฮะ มีไฟ Daylight มีไฟตัดหมอก เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ สีขาวสว่าง สีขาวนวล นะครับ สีขาวนวล ดูรอบๆ อ่า ถัดมานะครับ เป็นกระจกโครเมียมนะฮะ แล้วก็มีไฟเลี้ยว อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่มุมนี้เลย กระจกโครเมียม นะครับ มานิดนึงก็จะเป็นล้อนะครับ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะฮะ เป็นล้อแม็กขอบสิบแปด ล้อแม็กอัลลอยขอบสิบแปดนะครับ จะได้ยางเป็นยางดันลอป ล้อแม็กอลอยขอบสิบแปดขนาดยางก็สอง หกห้าทับหกสิบขอบสิบแปดนะครับ ขอบสิบแปดกันเลยทีเดียวอ่ะดูสเปคยาง จะมีบันไดข้างแถมมาให้นะฮะ มุมไหนอีก นี่สิ่งที่เห็นแตกต่างก็คือ เป็นตัว Minor Change นะฮะตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวล่าสุด มันจะมีตัวนี้ สติกเกอร์ Piranha Super Flex Suspension อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> เป็นตัวแก้ไขเรื่องช่วงล่างนะครับปรับใหม่นะฮะ อืมกลับมาช่วงท้ายกันบ้างนะครับ ไฟท้ายนี่ก็จะเป็น แอล อี ดี นะฮะ ไฟท้าย แอล อี ดี อืม มีกล้องมองหลัง ครับมีกล้องมองหลังมาให้ในรุ่นนี้นะครับ ครับฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายใน นะฮะไปดูภายในกันนะครับ อืม สำหรับภายในนะครับ เป็น รุ่นนี้จะเป็นรีโมท นะฮะหน้าตารีโมทก็เป็นแบบนี้ นะครับปรับพับนี่อย่างนี้ เปิดเลย นี่ ภายใน นะ หน้าตาก็แบบนี้ครับภายใน ปึ๊บนี่ ปรับไฟฟ้านะครับกระจก แล้วก็พับไฟฟ้า นะครับก็เป็นสวิตช์ขึ้นลงฝั่งคนขับนี่จะเป็นออโต้นะครับ ขึ้นลงออโต้ครับ อืม ให้ดูภายในกัน เดี๋ยวค่อยอธิบาย นะครับ เกียร์ เอ็ม ที นะฮะเกียร์ธรรมดาครับ โอ้ฝุ่นเยอะเลย <laughs> ฝุ่นเยอะเลยพี่น้อง นะครับ ก็ ตัวนี้นะฮะ รุ่นนี้ก็จะเป็น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะครับ ควบคุมวิทยุโหมดวิทยุอยู่ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นควบคุม จอหน้าปัด ตรงนี้ของเรานะฮะ ก็จะมีโหมดต่างๆ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะมีโหมดต่างๆให้เราได้ ครับสำหรับหน้าจอตรงนี้นะฮะหน้าจอตรงนี้ มันจะเป็นออโต้ถ้าเรา ไปที่แสงน้อยหรือเวลากลางคืนเงี้ยแสงไฟตรงนี้มันจะ drop ลงนะครับ อ่าแล้วก็ ที่ปิดเปิดไฟ นะครับไฟหน้านะฮะจะเป็นแบบออโต้นะครับเราตั้งได้ จะเป็นแบบออโต้หรือแบบปกติก็ได้ถ้าเราปรับมาตรงนี้ก็จะเป็นออโต้นะครับเห็นไหม อ่าไฟก็จะเปิดไฟหน้านะครับก็จะเปิดเอง ถ้าถ้ามีแสงน้อยหรือเวลาเราลงอุโมงค์อย่างเงี้ย เข้าอาคารจอดรถหรือว่าเวลากลางคืน เวลาค่ำอย่างเงี้ยมันก็จะเปิดของเขาเองนะฮะ ก็ชอบชอบครับชอบ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ใช้งานได้ใช้งานเสียงก็ได้นะฮะ ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธตรงนี้ กดตรงนี้ก็บอกเข้าไปเลยว่า สมมติว่าผมกดตรงนี้แล้วก็บอกว่า โทรหาคนนั้นคนนี้ให้หน่อย หรือว่าไปโหมดฟังก์ชันวิทยุ ไปโหมด CarPlay หรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับ เขาก็จะลิงก์ไปให้นะครับ อีกอย่างที่กำลังจะบอกคือว่า เบาะชุดนี้นะครับ ของรุ่นนี้มันจะเป็น ภายในจะเป็นผ้า จะเป็นแบบผ้านะครับ จะเป็นแบบผ้านี่ พูดอย่างนี้ก็จะเป็นผ้าหมด ที่มากับรถรุ่นนี้ของรุ่นกลางนี้นะครับ ดูด้านหลังบ้าง นี่ครับ ก็จะเป็นรุ่นกลาง จะเป็นผ้าหมด แต่ว่า แต่ว่าครับ แต่ว่า แต่ว่าผมสั่งเซลล์ ให้ทำออกจากศูนย์นะฮะ ให้ ขอเขานะครับ ขอเขาให้ทำเป็นหนังให้หน่อยเนี่ยผมเพิ่มตังค์ให้ก็ได้อย่างเงี้ย มันเป็นชุดหนัง อันนี้ก็เป็นเบาะหนังชุดหนังภายในหนังหมดนะครับ เป็นหนังแท้ อืม กดดู เป็นหนังแท้นะครับ เป็นหนังแท้ทั้งหมด เขาก็จัดการให้ แล้วก็เพิ่มเงินให้เขา เขาเพิ่มเงินให้แป๊บเดียวครับ ได้เรื่องเลย สบายมาก <laughs> นะฮะ สิ่งที่เขาแถม มา เรามาดูภายในกันบ้าง อ่า บิดกุญแจนะครับ เสียงกล้องขึ้นนะ นี่หน้าปัด ไฮลัก มีเครื่องเสียงโทรศัพท์แอปข้อมูลต่างๆอะไรเงี้ยฮะ มี Apple มี Audio มีการสะท้อนหน้าจอขึ้น นะครับ อันนี้ผมก็จะไม่ลงรายละเอียดนะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันเอาเอง แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ manual อยู่นะ เป็นแอร์แบบ manual ครับพี่น้อง ปรับหมุนเอา ปรับเอาระดับต่างๆนะครับ มีช่อง ชาร์จแบตนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ มีช่องชาร์จแบตนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ สองช่อง นะครับ แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ ครับ หนึ่งช่อง นี่ก็หนึ่งช่อง ชาร์จไฟ นะครับ ก็จะมีอัตรา ต่างๆบอกนะครับ ค่าเฉลี่ยขับได้เท่าไหร่ สิบ สิบจุดสาม กิโลเมตร ต่อลิตรอะไรเงี้ย แต่แต่ถ้าขับทางจังหวัดผมคิดว่ามันน่าจะ ได้เยอะกว่านี้นะ นี่ก็จะมีที่เก็บแว่น มองเห็นไหม ที่เก็บแว่นตรงนี้ แล้วก็ไฟนะครับ ทั้งสองที่ ก็มีตรงกลางนี่อีกไฟ นะครับ ถือว่าทำออกมา ถูกใจนะครับสำหรับผมถูกใจ ถูกใจอยู่ มีแอร์แบ็กนะครับ มีแอร์แบ็กก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเติมให้นะครับ เอ่อ นิดนึง นิดนึงก่อนปิดคลิปครับ ก่อนปิดคลิปผมมี <laughs> บอกนิดนึงคือว่าตอนแรกผมจอง Isuzu D-Max นะครับ ผมจอง Isuzu D-Max จอง Isuzu D-Max ไป แล้วผมจะบอกว่าทำไมถึงได้มารับตัวเจ้า Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย โอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็สวัสดีนะฮะ นู่นคนนู่นรอนานแล้วเนอะ <laughs> โอเคครับผม บ๊ายบาย